Hi everyone กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับเพลงครั้งก่อนที่เราได้ reaction ไปของ PRETZELLE นะฮะก็คือเพลงเลือกเขาได้ไหม ซึ่งช่วงนี้T-Pop เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนนัดคิวว่าเฮ้ยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแบบเศร้านะมันเป็นหน้าฝน เราจะต้องร้องไห้ เราจะต้องเปิดคนเดียวในตอนหน้าฝนแล้วก็ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด ATLAS ก็เศร้าอีกเช่นเคยนะครับกับเพลงเค้ามาก่อนรู้จักเพลงก็รู้แล้วครับผมน่าจะแบบเศร้าเขาน้ำตาเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราทุกคนน่าจะรู้จัก ATLAS ของค่ายโซโซ่ได้ดีอยู่แล้วทุกคนพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป เปิดตัวโอ้โหเมโลดี้มาปุ๊บเศร้าเลย ATLAS อันนี้คือ signature ของเขานะครับ พี่จูโอ้โหโอ้โหพี่จูกับพี่ลังแบบโอ้โหโอ้โหอุ้ยนายสวยมาก เมียนผมเชี่ยแหวกขนาดนี้อือหือเอาเบอร์สไตลิสต์มานี่อือหือฮัลโหลสไตลิสต์หรือเปล่าโอ้โหแล้วชุดได้ดีมากโอ้โหนายโอ้โหแท้ช่างแต่งหน้าแบบช่างแต่งหน้าดีดอะไรมาวะแต่งหน้าโอ้โหลูกกูสวยมากโอ้โหดาราเบอร์ใหญ่ของฉันโอ้โหพี่จูชอบเขาเรียกว่าอะไรนะลืมอ่ะโอ้โหทรงผมมิวออนนี่คือจริงๆเขาแพรวพราวตั้งแต่เพลงที่แล้วแล้วนะโอ้เฮียเศร้าแบบเศร้าแบบเศร้าจริงๆเลยอ่ะเออพี่จูดูเศร้าจังทุกทีเขามาแพรวพราวตลอดนะฉันไม่ชินกับลุคเศร้า love โอ้ยแท้อ๋อหนูอย่าเพิ่งอกหักดีอายุหนูยังน้อยป้าป่าไม่เคยเลี้ยงหนูมาให้หนูมาวิ่งโอ้โหไอ้เหี้ยมึง choreograph เพลงนี้เอาเบอร์มาที่กูจะโอ้โหตายแล้วอุ้ยทุกคนเลยปะเนี่ยดูจากทรงกูว่าทุกคนโอ้โหตายแล้วขอเบอร์สไตลิสต์หรือว่า choreograph หน่อยกูจะโทรไปกราบงามๆอยากบอกว่ารักเฮ้ยเพลงดีเลยเนี่ยเฮ้ยไหนอ่ะอย่าไปอย่าหนูจะมาชอบคนเดียวกันไม่ได้หนูโอ้หนูทั้ง7คนน่ะโอ้โหภูมิตายแล้วลูกกูไปหมดแล้วเพลงนี้ไม่มีแล้วพอลูกอ่ะ โอ้ยไหนหล่อว่ะ ซีนเมื่อกี้ไหนหล่อมากเลยอะ
ที่เขา
โอ้ยไหนจะร้องไห้ปะเนี่ยตาแดงใช่
ที่เขา
อุ้ยแทส
นั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างที่ฉันทำไม่เคย
จะเป็นลมกับแทสว่ะ ไม่ชินกับลูกกูเป็นแบบนี้เลยอะ
แต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟั
โห
ง
ชอบทรงผมมิวออนมากเลยอะ
แต่ไม่เป็นไร
ซีน
รักเธอ
เฮียหลังแกถอดเยอะตั้งแต่เพลงอี้แล้วนะแกล้งลืมมานะ
แค่อยากบอกว่ารักแต่ที่เขานั้นมาก่อ
อุ้ยขนลุกเลย
น ที่เขานั้นดูแล เธอดี อย่างที่ฉันทำไม่เคยได้สักที อยากบอกคิดถึงแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟังคงไม่มีทางได้บอกแต่ไม่เป็นไร
บอกว่า เอ้ย
แค่ฉันได้รักเธอไปก็พอ
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับเพลงเค้ามาก่อน มึงคือแบบคือถ้าใครดู MV ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น MV แบบสูตรสำเร็จคือถ้าเป็นช่วงแบบไทยเอาจริงๆนะครับผมอีสูตรสำเร็จที่แบบว่าคนหลายคนแอบชอบคนคนเดียวเนี่ยมันมีมาหลายยุคหลายสมัยมากแล้ว inner ของทั้ง7คนผมแบบ มึงมันดีมากก่อนอื่นเลยผมขอชมสไตลิสต์ก่อนเลยสไตลิสต์เลือกชุดแต่ละชุดอะได้เข้ากับ member มากเหมือนสไตลิสต์รู้ว่าควรจะใส่ชุดแบบไหนให้ member shine ที่สุดอะแล้วเพลงนี้แม่ง shine มากถามว่าชุดเยอะไหมชุดมีแค่2ชุดหลักๆก็คือ1ใส่ชุด2ไม่ใส่ชุดแต่ถ้าชุดน้อยตรงเนี้ยไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหลักๆเลยนะครับอีตรงเนี้ยมันเป็น MV ที่เน้นเกี่ยวกับอารมณ์ไม่ได้เน้นเต้นเหมือนเพลงอื่นแล้วจริงๆมันมี3ชุดด้วยนะชุดที่เพิ่มมาก็คือชุดใน MV ที่เป็นชุดเอียมแล้วแต่งหน้าทุกคนมันแบบ มันดูเหมือนแต่งหน้า everyday look นะเอาจริงๆมันดูแต่งหน้าแบบ everyday look แต่พอเข้าซีนถอดเสื้อปั้ง หน้าผ่องสว่างมันดูแบบอีเหี้ยมันกูอยากกราบเมื่อกี้เห็นไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นไหนแบบจากเป็นโพลูกอ่ะจากเป็นโพลูกมาโดยตลอดจะเผลอพนมมือกราบเพราะว่าหล่อเกินแบบไม่ไหวแต่อีตรงนึงผมชอบตรงนี้เลยนะอีพวกสัญญาอีพวกแบบสัญลักษณ์ก็คืออีตรงแจกันตรงนี้คือแจกันตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นมาโดยตลอดเลยนะครับทั้ง7คนน่ะแจกันมันเป็นแจกันอันเดียวกันนะ สังเกตได้จากพี่เจษที่พี่เจษเขียนคำว่า love แล้วปิดท้ายด้วยคำว่า fool ของพี่หลังใช่ไหมครับผมมันเป็น feel เหมือนแบบว่าเราเริ่มอะไรต่างๆอ่ะมาจากจุดเนี้ยตรงเนี้ยแต่ไม่สามารถยึดมาเป็นของตัวเองได้ทุกคน get ปะเพราะอะไรเพราะว่าเขามาก่อนซึ่งบางทีอ่ะเราไม่ได้เป็นคนหล่อแก้วนั้นมาเว้ยเรามาเพื่อเขียนคำว่า fool แล้วก็วางไว้แล้วก็เดินจากไปถ้าสังเกตเห็นแก้วอ่ะไม่มีใครถือไม่มีใครเป็นเจ้าของแก้วเลยนะครับแก้วมันถูกวางไว้เฉยๆซึ่งแก้วเนี่ยน่าจะแทนเป็นตัวผู้หญิงนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นคนสอนเหมือนแบบหล่อแก้วขึ้นมาใช่ไหมครับเหมือนถ้ามีในซีนหนึ่งซึ่งเอาจริงๆ MV มันดีมากมัน เพลงฟังเพลินอ่ะเพลงมันเศร้าแบบเศร้าแบบดิ่งเศร้าแบบจะร้องไห้แล้วพอเศร้าไปเรื่อยเศร้าไปเรื่อยปุ๊บปั๊บตูมจบแล้วจบแล้วมันเศร้าแบบกู่ไม่กลับอ่ะเศร้าแล้วเศร้าเลยถ้าใครอยากลองฟังนะครับก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยใน YouTube นะครับเพลงเค้ามาก่อนของ ATLAS และสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครมีเพลงไหนอยากให้ reaction เพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์ทางด้านล่างได้เลยและสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน See you again tomorrow sit down พีครับผมบ๊ายบาย